ก็ขอสวัสดีคนดูทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง MUMMY CHANNEL อีกแล้วเนาะ วันนี้ก็จะมาจัดเกมแบบนี้กันเนาะ <laughs> ก็ เป็น Buffalo Win นะคะทุกคนชื่อเกมของมันทุนที่ ห้าร้อย บาทใช้ bet แปด บาทนะคะ ทุกคนก็ สำหรับเกมนี้ก็เหมือนคล้ายๆกับพวกคลีโอพัตราเนาะ ก็ อะไรนะอีกอันนึงอ่ะวันพักผ่อนของบาหลีหรือเปล่าเนาะก็นะเกมก็เผาเกมก็คล้ายๆกันนะคะ เป็นแบบนี้เนาะ มาลองจัดดูสิ ชึบอุ้ยเคมา เคมาโอ้โหสิบสองตัวนะคะ คิวมาโอ้โห ก็น่าเล่นอยู่นะคะทุกคนนี่ไอที่เป็นกรอบสีแดงๆแล้วก็เป็นตัวกระทิงที่วิ่งอยู่นี่ก็คือ วายนะคะทุกคนเนาะมันก็จะเชื่อม สามารถเชื่อมไปได้เรื่อยๆ แล้วก็มี free game free spin ที่สามตัวนะคะทุกคน ชุบนี่ไง free spin เออดอกนี้ free spin จะมาหรือเปล่าโอ้ยว่าจะโชว์ free spin สักหน่อยเนาะ จัด bet ที่สิบสองนะคะหน้าลายมาดีอยู่ ถ้าโดนตัวที่เป็นสัตว์แบบนี้ทุกคน ถ้ามันเชื่อมไปเรื่อยๆนี่โอ้โหถือว่าตัวแพงสุดยอดเลยนะคะ ชุบนก เออจัดเคมา สิบ มาอีกหรือเปล่า โอ้โห สิบตัว สำหรับเกมนี้แอดก็เล่นเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะเนาะ ก็จัดดึกทุกคลิป จัดดึกแตกสวยนะคะทุกคนแอดว่า ขอ auto ก็แล้วกันลอง auto สิ auto จะมาหรือเปล่า โอ้โหมาสี่ตัว auto สวยหรือเปล่าโอ้ยเกือบโดนวายตรงกลางเนาะ หลอกล่อ free spin หลอกล่อ จัดมา สิบมาเชื่อมต่ออีก อืมหกตัว Auto ที่สามสิบทีว่าจะเป็นยังไงนะ auto จะเข้าดีหรือเปล่า ส่วนมาก auto น่าจะเข้าเนาะ <coughs> ขอโทษด้วยนะคะทุกคน โอ้โห จะมาหรือเปล่า แอดขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนเนาะ ขอแห้งไปนิดนึง <coughs> อ่ะ โอเค เรียบร้อยเตรียมพร้อม <laughs> พร้อมลุย ม้า อุ้ย ม้าโดนตัวแพง เก้าตัวแล้ว ม้าเก้าตัว โอ้ย เจ้า free spin มาลงทับอีกแล้วอ่ะ เอาจัดไป โอ้โห เก้าตัวเกือบหนึ่งร้อยนะคะทุกคน สิบหมาอีก เออ สวยๆ สิบตัว สิบอีกหรือเปล่า โอ้โห free spin มาอีกแล้ว จัดไป สามสิบหกบาท เออ เคมาพร้อม free spin เคมาอีกหรือเปล่า โอ้โห ชึบ เออ เอมาอีกแล้ว กี่ตัว สิบสาม เอ้า free spin ลงทับอีกแล้วอะ เก้าสิบสามบาท ชึบ จบ auto ก็ขอปั่นที่ bet เท่าไรดีเอ่ย อ่ะ bet ยี่สิบสี่ก็แล้วกันเนาะ ก็ลองหมุนเองก่อนนะคะทุกคน bet ยี่สิบสี่หมุนเองเข้าหรือเปล่ามาแล้วดอกแรก ดอกแรก ชืบเจ็ดตัว เออ มาที่เจ็ดตัว auto โอ้ย ไม่ใช่ auto เปิดเทอร์โบนะคะทุกคน โอ้โห พูดไปทั่วแล้วแอด โอ้ free spin โอ้โห เลยไปแล้ว free spin ของแอด อืม สิบสอง มาอีก สิบสี่ มาอีก สิบหก โอ้ย จะ free spin แกทำไมมาอีกแล้วอะ โอ้ไม่งั้นเอโดนอีกแล้วเนี่ย จัดไปดอกนี้ สามร้อยแปดสิบสี่ยั่วๆ โอ้โห สวย อ้าว ทำไมเทอร์โบเข้าล่ะเนี่ย เกมแบบนี้เทอร์โบไม่น่ารอด แต่ว่าวันนี้เทอร์โบเข้าดีนะคะทุกคน นี่มาอีกแล้ว โอ้ย เลยไปนิดนึง ไม่เป็นไร สามสิบแปดบาท ชึบ โอ้โห นก อืม หยุดที่ สิบเอ็ด ตัว โอ้โห หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เลยนะคะทุกคน สิบเอ็ด ตัวเองเนาะ ชึบ เก้า เก้า โอ้ย free spin เจ้ามาอีกแล้ว <laughs> อุ้ย ตัวแพง ตัวแพงอีกหนึ่งตัว เออ สิบห้า มา เอ้ย สิบเจ็ด มาอีก จัดไป ยี่สิบสาม คูณที่สี่ไปแล้ว เออ free spin ลงมาพร้อมคูณห้า จัดไปที่เท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ด ตัว มาอีก โอ้โห รางวัลก้อนโตไปเลยสิคะดอกนี้ สุดยอด กระทิงทองแตกเงินรางวัล super mega หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท โอเคจ้า โอ้โห เป็นพันเก้าเนาะ ทุนห้าร้อยก็เกือบ สองพัน นะคะ อีกไม่กี่บาทก็คลิปนี้แอดก็ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ปันยอดไลค์ยอดวิวให้กับช่อง MUMMY CHANNEL เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้า